สวัสดีครับคมอาจารเห็นคนเขาเพิงส่งสองพันเลยจ้ะ มน <c oughs> ตัวนี้เป็นของรถอย่างเจ้าโอ้โหเขาบอกแล้วว่าค่อยมาเรียกระชับา้ายจนะรถน้อยซอหาูซ้ายีนะนะันะมีะตัวนี้มันแก่ใหญ่นะต้นสวยดีกว่าเดียวนี้น่นนานะ เอาไปที <c oughs> <c oughs> ่ยี่ยเมกับมาถึงรุ่นเอา้วละต่ม่าร้ยสอูรมชอูมีบอ้างนี้ลงคือสมมุ้้เบอนยน้มชื่อหนติโตบังลมมันเอาเป็นคู่วะหรือว่าเอาแต่อันเดียวเอาทางซ้ายหรือว่าทางขวา แล้วตัวเป็นกบนี้เร<ห>าบ่มีเก็บปลายทางเอ้อต้องได้โอน<ม>ก่อนถ<ม>ึงค่อยฝาเกเครื่องาสายเล็กสาวห้าสตัวนี้เป็นสายเบรกบอกเเ้าหรือว่าสายเลขสายเล็กเนาะ เป็นสาเบรกบอลูกค้าสาเลขกับ ment, ่มีที่เลขนี่ยีเีวกลสดเลย ในสตาร์ชินโตโกลาสาน่้เาอาโตโกลาบบมีใครแยกเดินสวัสดีครับ สบายดีสบัสดีค่ะเฮาบมีขายแยกเด้อมีแต่ขายโยก่อนเป็นสุดเลยเด็กมาสามสิบพันคิดต่อโโอเคภารกิจอะไรเอ่ยภารกิจอะไรเอ่ย ถูแล้วค่ะัส่งนะัส่งบมีจักรอะอาบมีหวจมี พี่ซื้ออะไรฮัลโหลช <Hello. S 2> ื่อจันเดอร่อยซันซื้อจันคอยซื้อจันเดอใส่เลขใส่เลขใส่เลขลง่รอใส่เลขฮะบ่มีเราเลยเนาะใส่ยังใส่เลขใส่เลขเลขจับจะมาแต่ใส่ สายเล็กคนนั้นเขเป็นปุ่มเกียร์เหรอเออเออปุ่มเกียร์ที่ว่ามันนนั้นออกไฟอันวะปุ่มเกียร์เวลาออกันนั้นมันจะเป็นฮัโลโหลของพมไหมคะไม่แน่ใจว่าเข้าใจคือกอันบ่ดยาจะส่งหุ้ <Okay. S 2> มในเดือเดือ,อ

หายใจแทจบจะบอกเลยเนี่ยคอยว่าแล้วตอนตอนอยู่นั้นก็คือว่าปกติแต่พอมาที่นี่เท่านั้นแหละเสียงหายอยู่เงินมันก็ปกติเข้าไปได้เป็นแบบนี้นะแต่พอมาทำงานสัตว์ก็เปลี่ยนไป บอแน่ใจว่าที่ลูกค้าถามนั้นเป็นตัวนี้บอฮัลโหลสบายดี

Xa subscribe cho kênh Để không bỏ nha những video ทุกคนอยู่บ้านทุกคนหนาวบออยู่เวียงจันหนาวที่สุดเลย <c oughs> ความหนาวดิหนาวจนเข้าหูจะปากทะบอกเสียงหนาวคโคตร What now? อล้วก็เข้าอไรชิดก็ได ขขอ,อยากเขอายืมโทรศัพท์อันตัวตัวตัวใดก็ได้ที่เขาอุ้งอลุ 2 o n g c ส,สบายดีลูกค้าเครื่องฮอบสขาลปลายทางแล้วเด้อลูกค้าสามารถรับเครื่องอย่สาขาได้เลยขอได้เจ็ดมือแล้วเด้อถ้าว่าบระธานเช่าพี้แล้วยานเออซอลจะติดกลับจะเนี่ よかね。<laughs>

เครื่องไหนที่ยังไม่ได้ออกที่กหาสิเอาตัวมันเอาตัวมันัา่าคาใดก็ซัมเห อืมค่ะช่างดวนี้มันสิแพงกว่าราคาปกตินิดนึงนะโดยสวัสดีนะคะาล้วก็นกค้าไปรับเครื่องอยู่สขาปลายทางแล้วได้เลยเด้อพอดีเครื่องฮอดสขาปลายทางได้หกเมื่อแล้ว

แกนิวนปีสั้น B8B ใส่านจะมีละจะทานี่กูจะอันนี้จะบอกแม่เมื่ีเข้ามาแล้วบอบอให้เาาเดมนเป็น BJK ปีใม่แม่ B8B กับ่อง BL อัตัวบ่จอ อันสุดซ้ำนะฮันส <Go ahead. S 1> ิเอาัง้สิไหครอบครันอสิไหครอบควมเลยล่ตัวสุดซ้ำนะเออสร้างอันนั่นเนาะโอเคแล้ก็อัใส่ผ้าแก็ใส่ก่องขอยสิไหนครอบควอยู่ซ้าเดือนเลยคอยบูหัวเครื่องมาแล้วบพเพราะขอยกแกนบมี่อยสิไหนครอบตัวจริงให้เรารื่องบอกโอเคใส่ผ้าบูบุน

คือก็มังงงเงียยแบบมั้งล่ะคือมวยนั่นเนาะอันน้องใส่เบอร์เบอร์น้องแซ่บอยู่นี่นะใช่เนาะอันแล้วก็เข้ารหัสแล้วก็อไรแล้วแบบนี้บัตรมาวยใหม่แล้วน้องก็ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วเข้ารหัสแล้วมันมารหัสถือโต๊ะกับม้งเครื่องน่ะแล้วก็บัตงถือโต๊ะตลอดเลยต้องได้เป็นธนาคารแล้วเอฟทีดีมันราคาถูกแรงเลยกดเครื่องให้ไปเลย

มีแต่พวกนี้ที่มีเก็บไปายทางขอเป็นสวยๆจากหน้อยเ้อเขาวคาเหนุ่นของดุ เป็นเพือนสวดกันนนเลยค่ะเจ้าค่ะคงเป็นเจ้าแล้วนะบอ ตัวนี้เป็นรุร่นเก่เาหรือว่ารุ่นใหม่สามสิบสห้ากันใส่หน่อยครับไปนอนนะพี่ใส่หน่อยครับน่าจะใส่แม่นแน่น เออเขามันออกอยู hmm. mm ่พ hmm. mm ีลยเลยเอ้ยโปรแกรมมันวะมันยเลยตองที hmm. mm ่ตามปจคที่่เหลือองหยันนี่เก้าดเก้า

ល្រាពី់ការំព

อ่เดเลย่ยเทสเอ๊ะเจ็ดสิีมันี่เตนคนเดนเอหันศอกหันัดที่ไหนาขว่าใส่ผ้ากับผนี่่บ้านนี้เอหัตัวจดบุ๊สี เอ,อันน, <c oughs> นี้อย่างทีวีเด <c oughs> นเครื่องเราบมีแต่สายาน่นตัวแบบนี้ฮาวมีนะจ๊าอันก็เอามากระไสนข้ <c oughs> อทาเีบเ่มีมันต้องเลยสัง่งเ <c oughs> ครื่องเนี่ย เออซั่งด่วนค่พุหีซังคอนซีกบมออ่นก็ได้แต่หาราคาไดเมีแต่อัเบอร์หนก่ราคาอันแล้วได้เฮาอ่นแจงราคาไป็หนก่อนก็ได้บด่วนีกซื้อประมาณสองที่เนาะนานนาทำงานกนเด้อฮ็ดเลก่อน